สวัสดีครับร้าน MC มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมวันนี้นะครับผมมาให้บริการรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองถึงหน้าบ้านของลูกค้านะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดหากใครอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์ได้ราคาสูงนะครับสามารถส่งรูปรถนะครับมาตีราคาซื้อขายได้เลยนะครับที่ ID Line @MC1331 มีตัวแอดนำหน้าด้วย หรือจะโทรมาหาผมก็ได้นะครับที่เบอร์มือถือ 080-558-0396 นะครับผมทางร้านเรานะครับไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านนะครับพร้อมกับการจ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับมีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายครบชัดเจนหมดเลยนะครับใครอยากจะขายรถรุ่นไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ เดี๋ยววันนี้นะครับเราไปดูคลิปวิดีโอรถกันนะว่าวันนี้ผมได้รถอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับร้านรถ MC มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมวันนี้นะครับจะมาถ่ายคลิปรีวิวกับรถบ้านเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับนั่นก็คือเจ้า Honda Wave 125i นะครับผมคันนี้นะครับจะเป็นตัว LED นะครับ125นะครับเป็นรถปี 2020 นะครับผม รถคันนี้เพิ่งจะวิ่งไปได้เพียงแค่ 8,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถกันว่าคันนี้สภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ด้านหน้านะครับคันนี้ยังเป็นของเดิมๆทั้งหมดอยู่นั่นเองนะครับในเรื่องของ ก้ามมือเบรกนะครับปลอกแฮนด์นะครับแล้วก็กระจกมองข้างคันนี้ยังเป็นของเดิมๆนะส่วนชุดสีเนี่ยยังเงาเงาสวยๆแบบนี้อยู่เลยนะครับรถจะเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็กรอบไฟด้านหน้านะครับไม่มีแตกไม่มีรอยร้าวนะครับผมนี่ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับความสว่างแสงสีขาวนะครับผมแล้วก็กระจังด้านหน้านะครับผมจะเห็นได้ว่านะครับสีสันอะไรต่างๆก็ยังดูสวยงามนะครับในเรื่องของกรอบไฟเลี้ยวนะครับทั้งสองฝั่งก็ไม่มีรอยถลอกหรือว่าแตกหักร้าวนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนบังโคลนด้านหน้านะครับสีสันอะไรต่างๆก็ยังดูสดสวยงามปกติเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็จะไม่มีรอยที่แบบว่าไปล้มหรือว่าไปขูดหนักๆมานะครับส่วนดอกยางด้านหน้าคันนี้ยังเป็นยางเดิมๆติดมาจากรถอยู่นะครับผมอันนี้ก็สภาพลายดอกก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จานเบรกเนี่ยเนื้อจานอะไรต่างๆก็ยังเรียบเนียนตามปกตินะครับจานยังดูสวยๆปกติอยู่เลยนะครับส่วนชุดสีด้านข้างนะครับทางด้านฝั่งนี้นะครับจะไม่มีรอยที่แบบว่าไปสัมผัสกับพื้นมานะครับจนกินเนื้อหรืออะไรอย่างนี้นะนี่ชุดสีก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็บริเวณนะครับตรงจุดนี้นะครับนี่ที่เป็นสีแดงๆนะครับก็ยังดูสวยงามปกตินะครับข้างเครื่องนะครับไม่มีรอยนะครับแล้วก็ให้ดูตรงแป้นเบรกนะครับผมนี่แป้นเบรกตรงนี้ก็จะไม่มีรอยที่แบบไปเขาเรียกว่าไงนะสัมผัสกับพื้นเช่นเดียวกันนะพวกยางนะครับนี่ยางพักเท้านะครับก็ยังดูสวยงามปกตินะครับผมส่วนชุดสีด้านหลังนะครับพวกสติกเกอร์โลโก้อะไรต่างๆนะครับก็ยังมีติดมาครบเหมือนเดิมนะครับโช้คอัพด้านหลังฝั่งนี้ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับผมแล้วก็บางท่อนะครับตรงจุดนี้นะครับจะเห็นได้ว่านะครับนี่ไม่มีรอยนะครับที่แบบเป็นรอยถลอกล้มมานะครับตรงจุดที่เราเช็คตรงพักเท้าก็สวยงามปกติเลยนะครับผม ส่วนจับมือด้านหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเหล็กนะครับผมสีเทาๆสวยงามแบบนี้นะครับฝั่งนี้ยังไม่มีรอยมัดเชือกหรือว่ารอยที่มันกินเนื้อสีกับตัวจับมือด้านหลังนั่นเองนะครับก็ยังดูสวยงามปกติไฟท้ายนะครับก็ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวนะครับผม ส่วน โช้คอัพด้านหลังฝั่งนี้นะครับก็จะเหมือนกับข้างนั้นนะยังเป็นของเดิมอยู่แล้วก็ มีติดบังโซ่มาให้ครบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ล้อแม็กเนี่ยทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยอันนี้จะเป็นล้อแม็กที่ติดมาจากโรงงานปกติเลยนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะครับผมก็จะได้เป็นตัวล้อแม็กโรงงานมาแบบนี้นะครับส่วนข้างเครื่องฝั่งนี้นะครับก็เช่นเดียวกันกับฝั่งนั้นเลยนะครับนี่สภาพโดยภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับชุดสีไม่มีรอยล้มไม่มีรอยชนนะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ สวิตช์ไฟอะไรต่างๆนะครับผมนี่จะเห็นได้ว่าสีฟอนต์นะครับก็ยังดูครบชัดเจนทุกตัวนะครับแล้วก็ปุ่มสตาร์ทมือนะครับผมสติกเกอร์คำเตือนนะครับมีติดมาให้อยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็บริเวณของคอนโซลกลางเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ติดกันรอยมาให้นะครับตะแกรงตัวกันรอยนะครับแต่รอยหนักๆอะไรเงี้ยก็แทบจะไม่มีนะของรถคันนี้นะครับผมกุญแจรถมีมาให้ด้วยกัน2ดอกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูขนาด U-box ของรถคันนี้กันหน่อยนะครับ ขนาดของ U-box รถคันนี้นะครับก็จะกว้างขวางประมาณนี้นะครับสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ใบหนึ่งนะครับแล้วก็น้ำมันเนี่ยรองรับไปถึง E20 เลยนะครับผมนี่ก็สภาพ U-box ก็จะประมาณนี้นะส่วนเลขไมล์รถคันนี้เนี่ยเพิ่งจะวิ่งไปได้เพียงแค่ 8,900 กว่าโลเท่านั้นเองเป็นรถบ้านไมล์แท้ไม่มีการกลับกอไมล์นะครับนี่สภาพหน้าจออะไรต่างๆก็คือยังดูเนียนสวยตามปกติอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะจับคอท่อให้ลูกค้าได้ดูแบบนี้นะครับผมนี่บริเวณต้นคอท่อเลยนะครับอันนี้จับให้ดูนะครับว่าเครื่องมันยังเย็นๆนะเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทฟังเสียงไปพร้อมๆกันนะครับตัวนี้เขาจะเป็นตัวที่สตาร์ทมือนะครับผมรุ่นท็อปเขาจะได้เป็นดิสหน้าเบรกเป็นดิสเบรกหน้านะครับแล้วก็เป็นสตาร์ทมือนะแล้วก็ได้เป็นล้อแม็กด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาลองสตาร์ทไปพร้อมกันนะครับ นี่ติดเรียบร้อยนะครับเครื่องยนต์นะครับก็สามารถสตาร์ทติดได้นุ่มๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้พอเครื่องยนต์เขาติดเนี่ยจะสังเกตได้ว่านะครับผมเดินถอยห่างออกมาเลยนะครับให้รอบเดินเบาของเขาได้เดินตามปกติของเขาไปนะครับส่วนไฟด้านหน้านะครับตัวนี้เขาจะเป็นไฟแบบ LED นะครับผมนี่ก็จะติดทั้ง2ด้านแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นไฟต่ำนะครับพอเปิดไฟสูงนะครับเขาก็จะติดตรงกลางเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟหรี่นะครับนี่เขาก็จะติดตรงนี้นั่นเองนะครับ มาดูในเรื่องของไฟเลี้ยวกันนะครับไฟเลี้ยวฝั่งนี้นะครับติดใช้งานได้ตามปกตินะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง นี่ ด้านท้ายนะครับแล้วก็มาดูกันในเรื่องของไฟด้านท้ายก็ติดปกตินะครับผมลองกำเบรกนะครับนี่ กำเบรกอะไรต่างๆหลอดไฟก็ไม่มีขาดนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องตอนที่เขาเดินเบากันบ้าง เสียงเครื่องเงียบๆเลยนะครับเดินเบาอะไรต่างๆก็ถือว่านิ่มนวลปกตินะครับเดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลเครื่องนะครับให้ดูว่ามีควันขาวไหมนะครับผม ลองดูจากตอนที่บิดด้านบนบ้างนะครับว่าคันเร่งเขาเนี่ยสามารถที่จะบิดติดตามมือผมได้แบบปกติเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ว่าผมจะเพิ่มคันเร่งหรือว่าลดคันเร่งนะครับคันเร่งเขาก็จะแบบบิดติดขึ้นตามมือได้ปกติเลยนะครับคันนี้นะครับถ้าผมสรุปคะแนนตัวรถให้ลูกค้านะครับผมก็จะตีอยู่ประมาณราวๆ 90% นะรถชุดสีสวยนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่มีรอยล้มชนนะครับแล้วก็เลขไมล์วิ่งน้อยนะครับวิ่งไปเพียงแค่ 8,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับแถมได้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับปี 2020 นะครับผมตัวท็อปล้อแม็กสตาร์ทมืออีกต่างหากนะครับผมคันนี้นะครับผมตั้งราคาขายอยู่ที่ 44,900 บาทนะครับราคานี้นะครับผมมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับก่อนที่จะส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้านะครับผมแล้วก็ตัวรถเนี่ยผมยังมีการรับประกันเครื่องยนต์ให้อีก 30 วันนะครับการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้อีกนะครับผมว่ารถลูกค้าซื้อไปต้องโอนได้ 100% นั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่ร้านเรานะครับมีบริการจัดส่งให้นะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะครับสามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมแล้วก็รองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของตัวลูกค้าเองด้วยนะครับผมถ้าเกิดหากใครว่างหรือว่ามีเวลานะครับอยากจะเข้ามาดูรถคันนี้ด้วยตัวเองก่อนนะครับก็สามารถมาได้ที่ซอยเพชรเกษม 77 เลยนะครับหากมาไม่ถูกโทรหาได้ที่เบอร์ 080-558-0396 นะครับหรือจะแอดไลน์ร้านมาก็ได้ที่ ID Line @mc1331 มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมสามารถทักไลน์นะครับเพื่อมาขอดูรูปรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับสอบถามวิธีการสั่งซื้อสั่งจองนะครับหรือถ้าเกิดหากใครมีรถมอเตอร์ไซค์มือ2รุ่นไหนนะครับที่อยากจะขายนะครับหรือว่าอยากจะเปลี่ยนรุ่นตีเทิร์นนะครับเป็นเจ้า Wave 125i คันนี้นะครับผมก็สามารถส่งรูปรถมาตีราคาซื้อขายได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมประเมินราคาให้นะครับแล้วก็ไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะลาจากกันนะครับฝากลูกค้านะครับอย่าลืมที่จะกดติดตามนะครับช่อง YouTube ช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่ว่าจะได้เห็นคลิปวิดีโอรถสวยๆก่อนคนอื่นเขานะครับผมเวลาที่ผมมีการอัพคลิปนะครับคลิปมันก็จะไปเด้งให้ลูกค้าก่อนนั่นเองนะครับก็ใครที่ชอบแนวรถบ้านนะครับ 100% ไม่ใช่รถประมูลมานะครับไม่ต้องไปบิ้วซ่อมเก็บงานนะครับก็สามารถมากดติดตามดูช่อง YouTube ช่องนี้ได้นะครับผมแล้วก็เรายังมีแฟนเพจ Facebook นะครับโดยใช้ชื่อเพจว่า MC มอไซค์นะครับให้ลูกค้าได้เข้าไปดูผลงานซื้อขายกันนะครับผมก็ในแฟนเพจ Facebook เนี่ยก็จะมีการลงผลงานเกี่ยวกับการรับซื้อรถเข้ามานะครับแล้วก็การที่ปิดการขายไปอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะมีรถให้เลือกดูนะครับในหน้าแฟนเพจ Facebook เลยนะครับอยากจะดูผลงานซื้อขายนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่แฟนเพจ Facebook นั่นเองนะครับผมไงวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับขอฝากเจ้า Wave 125 คันนี้เอาเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันด้วยนะครับขอบคุณครับ